ได้ข่าวว่า RG ตัวใหม่ตัวเล็กจิ๊ดเดียวละเธอ ไม่รู้ตัวจริงเล็กหรือเปล่านะ ผมไม่เล็กนะครับ
สวัสดีครับพบกับแชททอชิกนะครับคลิปนี้นะฮะประกอบตัว ไฮนิว กันดั้มนะครับ RG Scale หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเออก่อนหน้านี้ผมพยายามหนี Real Grade นะเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับประกอบยากผมไม่ค่อยชอบเลยนะฮะแต่ว่าก่อนหน้าที่ตัวงานเนี่ยจะออกขายเนี่ยผมก็ไปเห็นว่าตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะมันไม่เล็กมากชิ้นส่วนก็น่าจะโอเคนะครับเท่าที่ลองส่องแผงดูเนี่ยผมเจอจุดเดียวนะครับที่ไม่ค่อยชอบเลยคือแผง A นะครับมันจะมีแผงที่มันมีชิ้นส่วนที่ออกเป็นสีส้มๆหน่อยนะฮะจริงๆเนี่ยหน้ากล่องเนี่ยนะครับไอชิ้นส่วนเนี้ยมันออกเป็นสีทองนะครับแล้วพอมันเป็นงานพลาสติกออกมาเนี่ยมันเป็นสีส้มผมรู้สึกว่าสีนี้ไม่ค่อยโอเคเลยนะครับอาจจะต้องทำอะไรกับสีนี้นิดเดียวนะครับนอกนั้นก็น่าจะเป็นการต่อดิบนะครับอันนี้คือในส่วนหัวนะครับเวลาผมประกอบกันดั้มเนี่ยผมจะชอบประกอบในส่วนหัวก่อนนะฮะในส่วนหัวนี่มีจุดที่จะต้องระวังคือเวลาเก็บรอยเกตนะครับแล้วเก็บรอยเกตตัวนี้มันเล็กมากนะชิ้นส่วนมันเล็กมากแล้วมันจะมีจุดที่จะต้องระวังคือตรงข้างเนี่ยเห็นเขาไหมเห็นเขาเล็กๆนี่ไหม เขาเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นรอยเกตพอดีเลยนะครับเวลาขัดระวังมันจะขัดผิดไปขัดเขาออกนะฮะแล้วก็พวก detail ตามหัวอะไรพวกนี้นะครับไอ้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่หยอด panel line เนี่ยคือผมไปย้ำลายมันนะถ้าไม่ย้ำลายนะครับหยอด panel line ไปแล้วนะครับเวลาเช็ดออกคือไปหมดนะครับมันไม่ค่อยลึกนะครับต้องย้ำลายนิดนึงนะฮะแล้วก็ในส่วนของเขานะครับเขาเนี่ยมันจะมีเป็นรอยเกตอยู่สองฝั่งเลยนะครับแล้วเขามันค่อนข้างเล็กนะเวลาขัดหรืออะไรระวังมันจะหักด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเก็บเขาไม่ดีเนี่ยอันนี้คือผมก็พยายามเก็บให้มันตรงๆนะเรียบๆเนียนๆนะครับก็ถ้าเกิดเก็บดีๆได้มันจะสวยมากนะครับคือทรงมันสวยมันเท่มากเลยเขาเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเก็บไม่ดีมันจะเห็นเป็นรอยปูดตรงแถวเนี้ยนะครับเห็นเป็นรอยปูดของรอยเกตอะไรพวกนี้นะครับเก็บดีๆนะตรงนี้คือจุดเด่นของตัวกันดั้มตัวนี้เลยนะครับเขาสวยได้ชิ้นขามาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมจะแบบนี้นะครับคือประกอบไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับเจอจุดไหนที่น่าสนใจก็แวะถ่ายคลิปสักนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับผมทำสีไปสามจุดนะครับในส่วนขานะฮะทำสีโชคเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านข้างสองชิ้นนะครับไม่ชอบสีแบบนี้นะครับผมว่าโชคเนี่ยสีแบบนี้มันแบบแปลกๆไปนิดนึงสำหรับผมนะส่วนตัวแล้วก็ในเรื่องของจุดขยับนะครับเวลาขยับเนี่ยหน้าขาจะขยับด้วยนะครับสามารถเปิดได้แบบนี้และยิ่งถ้าเกิดใครทำสีโครงในเข้าไปเนี่ยโหโคตรสวยเลยนะครับไอ้สีโชคเนี่ยน่าผิดหวังนิดนึงคือทำแล้วมันจะไม่ไม่เห็นนะผมอยากให้มันเห็นข้างล่างด้วยแต่ทีนี้มันมองไม่เห็นนะครับจุดขยับมันได้เยอะขนาดนี้เลยดูพับขาดิพับได้ขนาดนี้เลยแล้วก็ตรงเท้านะครับได้อย่างนี้เลยนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงน่องเนี่ยสามารถเปิดได้อีกนะฮะ การประกอบชิ้นนี้จริงๆไม่ได้เสียเวลาอะไรเยอะนะถ้าไม่ได้เก็บรอยเกตนะครับก็ประกอบประกอบเข้าไปแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะครับแต่ทีนี้เก็บรอยเกตเยอะนะครับในแผงตัว I เนี่ยนะครับมันจะให้มาสองแผงนะครับผมว่าไอ้แผงเนี้ยเป็นแผงที่ค่อนข้างจะน่าหงุดหงิดนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็นแผงที่เหมือนตั้งใจให้มันเป็นสีเงินนะครับ แล้วทีเนี้ยพอตัดออกจากแผงปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็นรอยแหว่งของตัวชิ้นเลยนะครับ เป็นรอยเกตนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเห็นเป็นรอยแหว่งเลย คือแหว่งเป็นสีเป็นจุดสีดำเลยนะครับ ตัวมันเนี่ยมันเป็นสีออกเป็นแบบสีคล้ายๆสีเงินหน่อยนะครับ แต่ว่าพอตัดออกมาเนี่ยมันจะเห็นเป็นจุดสีดำนะ ได้ลำตัวท่อนบนมานะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของเอวนะครับ กระโปรงด้านหน้ากระโปรงด้านหลังมานะครับ ก็ไม่มีอะไรจะต้องระวังนะครับ ประกอบง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองประกอบเลย นี่แบบนี้ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ได้ครึ่งตัวแล้วนะครับ ก็ได้ขามาอีกนะครับ เหลือแขนสองข้างนะครับ หัวก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเอาหัวมาใส่เลยดีกว่านี่นะฮะ แล้วก็ลองใส่ขาเลยขาเนี่ยเวลาในใบประกอบเนี่ยเขาจะตั้งมาอย่างนี้เราก็แค่ดัดนะครับ จะให้เป็นข้างไหนก็ดัดให้มันเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ลองประกอบดูเลยนะฮะนี่เหลือแขนสองข้างนะครับ ผมประกอบแค่วันละนิดวันละหน่อยนะ มันก็จะมันก็เลยช้าแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็คือแบบตัดไปตัดมานะครับ ประกอบแขนเข้าไปนะครับนี่ ผมใส่ไหล่ก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ตามด้วยท่อนแขนนะฮะ นี่นะครับมันก็พับลงมานี่ในส่วนของตัวหุ่นเรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนของชิ้นนะครับ ชิ้นตรงนี้นะครับ สีทองตรงนี้นะฮะถ้ามันหลวมนะครับ หรือว่ามันหลุดง่ายนะครับ แนะนำให้กาวไว้บางๆนะครับ เพราะว่าถ้ากระเด็นหลุดหายนะครับ หายากมากนะครับ ในส่วนชิ้นหัวไหล่นี้ก็เหมือนกันนะครับสองชิ้นนี้นะครับ แล้วก็สองชิ้นนี้ ถ้าเกิดมันหลุดง่ายหรือหลวมนะครับ แนะนำให้กาวไว้บางๆนะครับ ให้มันพออยู่นะฮะ มันจะมีข้างละสี่ชิ้นเลยนะครับ ถ้ากระเด็นหลุดหายเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ แนะนำให้ดูดีๆนะครับ เพราะว่าชิ้นมันเล็กนะฮะ ในจุดหัวไหล่สองข้างนะครับ น่าจะเป็นแผงตัว H นะครับเอ่อแผงตัว H เนี่ยนะครับ มันจะมีตรงชิ้นนี้นะครับ มันจะเป็นรอยเกตนะ เวลาตัดออกจากแผงมันจะเป็นรอยเกตอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านบนน่าจะเป็นตรงตรงนี้มั้งฮะนี่นะครับ มันจะเป็นรอยเกตนะครับ แนะนำให้ขัดให้เนียนนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างเด่นเวลาหุ่นหันหน้ามาหรือว่าแบบเวลาถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะครับ ไอ้จุดตรงนี้จะขัดยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างติดพื้นที่ขัดมันจะมีน้อย เพราะว่ามันจะติดไอ้สองชิ้นนี้นะสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะขัดได้แต่ว่าผมมาขัดยากตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นรอยเกตอยู่นิดๆนะครับ แต่ว่าเก็บให้เนียนจะดีกว่านะครับ อย่าให้แหว่งนะนะครับ ผมเห็นบางคนขัดจนแหว่งเลยนะครับ ตรงนี้ขัดจนแหว่งไปเลยมันดูน่าเกลียดมากเวลาแบบถ่ายรูปเล่นหรืออะไรแบบนี้นะฮะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ หุ่นนี่ยังไม่ติด decal นะครับ รอ decal ออกมาค่อยซื้อมาติดนะครับ ในส่วนปืนนี่นะฮะเป็นการอาจจะมีการพ่นสีเข้าไปใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนจากแผงตัว ไอ นะครับ ที่ผมบอกว่าเวลาตัดไอตัดออกจากแผงเนี่ยมันจะมีรอยเยอะนะครับ ก็พ่นเข้าไปใหม่เลยนะครับพ่นทับไปเลยนะฮะ ในส่วนของปืนบาซูก้าก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเป็นรอยนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งจุด แล้วก็ตรงท้ายปืนอีกสองจุดนะครับ ก็พ่นเข้าไปใหม่เลยใช้สี steel นะครับของ Skull Color พ่นเข้าไปนะครับ หาสีที่มันโทนใกล้เคียงของเดิมนะครับ ผมก็หาได้แค่นี้แหละที่มีที่บ้านนะครับ ก็พ่นเข้าไปใหม่เลย สีจากเดิมๆมาเนี่ยน่าเกลียดมากนะครับ รอยตำหนิสองจุดสามจุดใหญ่ๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของท่อพลังงานนะครับ ท่อพลังงานนี่พ่นเข้าไปใหม่นะครับ เป็นเป็นโคมเข้าไปตรงนี้นะครับ เดิมๆมารู้สึกจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ตรงนี้พ่นเป็นสีเงินเข้าไป แล้วก็ในส่วนโล่นะครับ โล่นี่ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ประกอบง่ายและ detail ดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตัดเส้นเนี่ยอาจจะต้อง ย้ำลายเข้าไปนิดนึงตามขอบที่มันหยอด panel line แล้วมันไม่วิ่งนะครับเพราะว่าร่องมันไม่ลึกนะครับในส่วนของ detail บางจุดของโล่แต่ว่าโดยรวมเนี่ยโล่ detail ดีมากนะครับแยกสีมาสวยงามมากแล้วก็ในส่วนของแพ็คหลังนะครับตอนประกอบนี่ใช้เวลานานมากเพราะว่าเป็นการประกอบจากชิ้นส่วนหลายชิ้นนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจะมีบางปัญหาเล็กๆน้อยๆคือชิ้นไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกอะไร funnel ใช่ไหมบางทีขยับขยับมันอาจจะหลุดร่วงนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับการจัด action ของตัว Hi-Nu Gundam ตัวนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์คนชอบจัด action อลังการเลยนะครับใครชอบ action figure จัดท่าถ่ายรูปเนี่ยนะฮะต้องจัดเลยตัวนี้นะครับส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ทำสีตัวนี้นะฮะเพราะว่าอยากจะเสพคุณภาพการออก action ของตัวงานก่อนนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ลองจัดท่าให้สมกับที่ตัวหุ่นมันทำได้นะถือว่าเล่นไม่คุ้มเวลาประกอบกับค่าตัวที่เสียไปนะครับตัวนี้นะครับผมลองแล้วคือประทับใจมากการออก action นะครับชิ้นส่วนต่างๆมันไม่มีหลวมเลยนะนะครับชิ้นส่วนปืนชิ้นส่วนอาวุธต่างๆสามารถถือได้จริงไม่มีหลวมไม่มีหนักเกินไปคือตัวมันเล็กนะครับทำให้ออก action แล้วมันไม่มีแบบขาตกแขนตกอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ถือว่าสอบผ่านมากนะครับสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับอย่าไปดูที่ตลับเมตรนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมกล้องนะมุมกล้องมันกดกดขึ้นนะครับถ้าเกิดวัดที่ความสูงของหุ่นเนี่ยยืนท่านี้นะครับอยู่ได้ประมาณสิบแปดเซนครึ่งนะครับวัดถึงตรงเขาแต่ว่าถ้าเกิดวัดถึงจุดที่สูงที่สุดของเขาเนี่ยน่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ด เซนครึ่งคือตรงจุดนี้นะครับอันนี้คือเทียบกับตัว Double O RAISER นะครับเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ RG นะครับเป็นตัวที่ทำให้ผมไม่อยากต่อ RG อีกเลยนะครับเพราะว่ามันเล็กมากเมื่อเทียบกับตัว Hi-Nu Gundam แล้วคือ Hi-Nu Gundam นี่คือขนาดพอดีมือเลยนะครับใช้ได้เลยนะฮะอันนี้ลองเทียบตัว เอ็ม จี นะครับเป็น ไฮนิว กันดั้ม ดาบันนะครับตัวนี้ก็เป็น Nu Gundam ดาบันนะครับลองเทียบกับตัว Eclipse Gundam นะครับลองเทียบกับตัว RX เจ็ดสิบแปด ดาบันนะครับลองเทียบกับตัว Just นะครับ Zero Gravity ครับผมลองเทียบกับตัว แอล ที ศูนย์สาม นะครับลองเทียบกับตัว Getter งาน ที ศูนย์ นะครับลองเทียบกับตัว แอล เอส ศูนย์สาม เอฟ นะครับยืนเทียบกับตัว Optimus งาน ที ศูนย์ นะครับช่วงสุดท้ายนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวนี้มันสุดยอดมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัด action นะครับที่ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับข้อต่อต่างๆไม่มีหลวมไม่มีอาการงองแงนะครับและยังมีลูกเล่นซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆให้พอว้าวบ้างนะครับเอาตรงๆนะสำหรับ เอ็ม จี Hi-Nu เนี่ยนะครับงานแท้ที่ผมมีตอนนี้ผมไม่มีความรู้สึกอยากประกอบอีกเลยนะครับหลังจากที่ได้ประกอบตัว RG ตัวนี้นะพอดีผมได้ลองจับงานจีนดูแล้วนะครับคืองานงานแท้กับงานจีนนะครับตัว เอ็ม จี Hi-Nu เนี่ยนะครับเออผมรู้สึกว่ามันขยับจัดท่าได้คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็ค่อนข้างจำกัดในเรื่องการจัด action นะครับซึ่งผมเป็นคนชอบที่ชอบหุ่นที่มันออก action ได้เยอะๆนะครับซึ่งตัว Hi-Nu RG เนี่ยตัวนี้นะครับมันตอบโจทย์มากกว่าตัว เอ็ม จี เยอะนะครับถ้าไม่ติดเรื่องขนาดนะซึ่ง RG ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับสำหรับการประกอบเนี่ยถือว่าง่ายนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัว RG ตัวอื่นที่ผมประกอบมาก็อย่างตัว Double O RAISER คือตัวนั้นเล็กเลยแบบเล็กเล็กจนท้อเลยเวลาประกอบนะครับทั้งหมดนี้นะฮะสำหรับตัวนี้ผมขอติแค่เรื่องแผงตัว ไอ นะครับที่เป็นรอยง่ายหลังจากตัดออกจากแผงออกจากเกตนะครับมันเป็นรอยจุดแบบน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่แถมฐานมาให้นะครับเพราะว่า ตัวหุ่นเนี่ยเวลาติดอุปกรณ์ทั้งตัวครบๆเนี่ยตัวหุ่นไม่สามารถยืนได้เองนะครับต้องใช้ฐานช่วยนะครับซึ่งมันน่าจะแถมฐานมาให้สักนิดนึงนะครับสำหรับหุ่นราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะผมได้มาจากร้านกันดั้มสมิธนะครับอยู่แถวนครปฐมนะครับใครสนใจเรียนเชิญที่ร้านได้เลยนะครับยังมีของนะครับเปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ